สวัสดีครับ อ๊อฟ Diving นะฮะวันนี้ก็ได้มาดำน้ำยิงปลาอีกครั้งนะผมนะฮะ นะครับ ในจังหวัดพิษณุโลกของเรานะครับ ก็ก่อนอื่นนะฮะก็ฝากกดไลค์ ติดตามมาด้วยนะครับผมนะฮะนะครับก็บอกว่าก่อนลงน้ำนะครับต้องออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ทุกทุกท่านฟังนะครับ อันนี้รับรองนะฮะ ฟังแล้วอาจจะหัวเราะ ฟังแล้วอาจจะมันไส้นะครับ คือถือเป็นการออกกำลังกายนะฮะ ตบให้ตายตบให้ตายเมียมักง่ายเอาไว้ทำไมเมียดีๆเหมือนมีพ่อแม่เมียแย่ๆทนไม่ไหวตบสักเปียงแล้วเชียงให้แหกพอหัวมันแตกมันอยู่ทำไรดับผายไปได้แล้วนะไม่ต้องกลับมากูจะห้ามเมียไหมอ่ะโอเคนะครับ <laughs> ก็สนุกกันไปนะก่อนลงน้ำต้องวอร์มหน่อยนะครับตึกถึงตึกตึกถึงตึกตึกถึงตึกถึงตึกถึงตึกโอเคนะ เหนื่อยละ เดี๋ยวผมจะลงน้ำยิงปลานะฮะ วันนี้ก็ลืมเอากล้องมานะครับกล้องดำน้ำเรือมาครับผมนะ อ่ะมัวแต่ตบอยู่กับเมียนะครับก็คุยสนุกกันไปนะผมนะฮะผมเป็นคนรักเดียวใจเดียวเดี๋ยวติดตามนะฮะตอนต่อไปดีกว่ายังไงก็ คลิปดีๆต่างๆก็ฝากให้กับเพื่อนๆที่ดูแลที่อยู่ทางบ้านนะผมนะฮะ ก็ฝาก อ่าช่อง อ๊อฟ Diving ด้วยนะฮะพิษณุโลก